ครับ นมัสการพระเถระปราชญ์ผู้รู้พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องแหล่ย่อๆพอเข้าใจ จะขอร้องแหล่ จะร้องแหล่เพียง จะร้องแหล่ ย่อๆจะร้องแหล่ ครับ นมัสการพระเถระปราชญ์ผู้รู้พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องเพลงแหล่ย่อพอเข้าใจจะขอร้องแหล่ย่อๆจะขอ ปราชญ์ผู้รู้ พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องแหล่ย่อๆพอเข้าใจ ในวันที่แสนยิ่งใหญ่มากบุญญา วันที่11มิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบอีกปีนี้แล้วนะ เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมา ให้สืบศาสนา ขานบาลี ขานบาลีเราดิง